ระวังแล่นแว่นหล่น
เอามันไปซะแล้ว เอามันไปซะแล้ว
เอะอะเอะอะยกมือไว้ก่อนเลยเก้าเนี่ย
อันน่า ไอพีชอะ
โนนโนนโนน
เนี่ยพีชขับไม่
พีทขับไม่เป็นน่ะ
เฮ้ยแต่พีช ปึ๊กมากเลย
พีช
บึกหรืออ้วน
มันปึ๊กขึ้นอะแต่ก่อนมันไม่มีอะไร
มองไม่เห็นเลย
ก้าวใหม่อีกรอบนะ
เดี๋ยวพี่ไม่มานะ
พี่ถ่ายคลิปเหรอ
ใช่
ไหนวะ
ก้าวใหม่อีกรอบนึง
มันเล่นเป็นแล้วเว้ย
ก็ก้าวมีกล้องตาม
เขาก็เดินถ่ายได้นี่ไง
อันนั้นมันกล้องอะไร
กล้อง
ไม่เห็นนะมันไกลเกิน
ก็เดี๋ยวไปขอบตัวไง เออเสียวพีชล้มอ่ะ โอ้ยอยาก
พีทเก่งมากเลยอ่ะ
พีชมาพีชมา
พีทกลัวนะนั่นอ่ะ
ยังเป็นเด็กเลยพีช
ก้าวสนุกเลย
อ๋อ
พีช
โอ้
ข้างหน้า
ลงไปชนเด็ก
เอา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  เอาเท้าใช้เท้าดิ
น้องหันมาหาเนี่ย ตัวก็สูงกว่าไอ้
พี่หนึ่งพวกเราเหมือนพวกช่างภาพมาดูทุกคน
ช่างภาพแบบมีจักรยานส่วนตัว
เห็นไหมก็เห็นนะ ก็ไปขอบได้
เนี่ยนะ
เนี่ยวิ่งไปถ่ายตรงนี้ได้ปะวะ
ชัดไหม
ได้นะมีคนเอาไอโฟนไปถ่ายด้วย
ไหน
นั่นไง นั่นไง ไปแล้ว
ถ่ายตรงนั้นได้ปะวะ
ครับผม นะครับ ไม่ไปไกลพี่ ครับ ไปเลยครับ
เราจะเริ่มถอย
ครับสวัสดีครับวันนี้ผมก้าวนะฮะกับผมเอ้ยมึง
สวัสดีครับผมพีทครับ
ครับผมก้าวนะครับ
วันนี้ ใช่วันนี้เรามากับ EFM นะครับเรามาอยู่ที่เมืองโบราณ
จังหวัดสมุทรปราการครับ
ก็เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเที่ยวข้างในเมืองโบราณว่ามีอะไรบ้าง
นี่เคยมาใช่ป่ะ
ใช่
สนุกป่ะ
มาตอนเด็กๆอ่ะ
อ๋อผมไม่เคยมาฮะ
ครั้งนี้แปลกประหลาดนะเรามากับ เขาเรียกว่าเซกเวย์ เกือบแล้วเกือบพูดผิด ตามไปเที่ยว เดี๋ยวเราไปซิ่งกันข้างใน เดินครับ ส่งตัวยาก
เดี๋ยวแล้วนี่เดี๋ยวเราเข้าเลย
เย้ เอาเย่เย่เย่ เย้
คืออะไร
อย่าเพิ่งไปด้วย
เก้าครับพีทครับถามความรู้สึกหน่อยครับเคยขี่เซกเวย์มาก่อนไหมครับ แล้วเก้าเหรอครับ
เมื่อกี้ครับ
ขี่เมื่อกี้เลยเป็นไงฮะยากไหมครับขี่เซกเวย์ นี่
เมื่อกี้ยัง
ใจเย็นดิโอ้แล้วอย่างนี้คิดว่าถ้าเกิดพี่เจมส์กับพี่โป้กันท้าสองคนนี่แข่งเนี่ยจะเอาชนะพวกเราสองคนได้หรือเปล่าครับ
พี่อย่าถามเลยดีกว่าพี่
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหมขี่เซกเวย์ครั้งแรก
มาตอน
ตื่นเต้นไหมครับ
ก็ตื่นเต้นครับ เคยเห็นแต่ พวกแบบที่ในห้างเขาขี่กันนะครับ
ครับผมแล้วน้องพีชนะครับ มันเท่ดีใช่ไหมกะว่าจะเป็นเจ้าของสักคันไหมครับ นี่ท่านไม่มีตังค์นะครับหน้าที่ดูจนกว่าเยอะ
ไม่จริงๆ
พี่จะบอกว่าวิธีการขี่เซกเวย์ไม่ยากครับเพราะว่าพี่เนี่ยเคยใช้เซกเวย์ตอนที่เรียนอิตาลีมาก่อน ขี่ไปเรียนประจำเลย
กินสปาเกตตี้ไปด้วย
ถูกต้องไม่มีใครห้ามเราเลยเหรอเอาวันนี้นะครับรับรองว่าจะต้องเพลิดเพลินอย่างแน่นอนนะไหนไหนลองพาแบบว่าคุณผู้ชมชาว Green Channel เนี่ยลองขี่วนโชว์หน่อยสักรอบสองรอบ
ถอยหลัง
เริ่มจากถอยหลังก่อนนะครับ เห็นไหมครับแล้วเดินหน้าเดินหน้า เลี้ยวขวา เห็นไหมก้าวคล่องครับคุณผู้ชมครับก้าวคล่องมากนะครับ นี่เห็นไหมครับ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเต็มที่ครับวันนี้ขอให้สุขนะครับน้องก้าวน้องพีทครับเอาบ๊ายบายคุณผู้ชมชาว Green Channel หน่อย เฮ้ บาย ไปด้วย
มันขึ้นสองคนได้เหรอพี่
ไม่ได้ พอ
กล้องหน่อยหนึ่งสอง นะครับก้าวหันมามองด้วยหนึ่งสอง อย่าเข้าไปเรื่อย
วิ่งตามไปหน่อย
พี่ป้องเข้ามาด้วยพี่ป้องเข้ามาด้วย
เอาพี่สวัสดีครับ
หนึ่งสองมองกล้องหน่อยครับหนึ่งสองสาม
ก้าวกับ เมคเข้าไป
เอาเมคเข้าไป
หันหน้ามาก่อนลูก หน้าเรามองกล้องนะ
เฮ้ยยังไม่
เริ่มงง
เดี๋ยวทำเมคพาเข้าไปเลย
ไปกันเลย
3 2ไปเลยครับลุยเลย
ไปเลยครับ
ต้องขี่จักรยานแม่บ้านแล้วเนี่ย
นิสัยไม่ดี
ตอนแรกกะจะขี่อยู่แต่ว่า
ซื้อเลย
ไปละเอ้ยไม่เอา
กล้าพูดนะเดี๋ยวจะขี่ลง ถ้าจะผิด ไปขอทานนั่งกุ้งอยู่